มาแถวสองด้วย เออ มาของหมา หมา โอ้ได้อยู่ ยังดียังดี โอ้ยได้กระดูกด้วยโอ้ยหนักที่
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความสนุก ไม่ได้มีเจตนาโฆษณาเชิญชวน ไม่เหมาะกับผู้ชมอายุต่ำกว่า 18 ปี
สวัสดีทุกท่านนะครับผม วันนี้อยู่กับเกม The Dog House Make Away นะ ทุนมา100,000นะครับ วันนี้จะมาจัดฟีเจอร์นะ จะมาลองซื้อดูนะครับ จัดไป ขอไม้90,000นั่นแหละ มาเอา ผมขอเลือกแบบ15นะ15หมุนนะ จะได้ลุ้นหน่อย7หมุนบางครั้งไม่มาแล้วไม่ได้อะไรเลยอ่ะ อันนี้ยังได้ลุ้นหน่อยนะ มาแถวสองด้วย เออ มาของหมา หมา โอ้ได้อยู่ ยังดียังดี โอ้ยได้กระดูกด้วยโอ้ยหนักที่ตรงนี้ เท่าไหร่ โอ้ย300,000เฮ้ย เพิ่งเห็นกระดูกอะเนี่ย โอ้ยแถวสองแถวสองไม่มานะ เฮ้ย ฮะสามขอสามด้วย เออ สวย สวยถ้าได้ท้ายนะ โอ้โหยมาไงวะเนี่ย300,000ฮะ เออ เออ สามไม่มา โอเคได้นะ ยาวมาถึงนี้เลยหุยโคตรสวย สุดแมปอะบอกเลยสองรอบ400,000โคตรหนัก อ่ะ โอเค โอเค ลายสวย ถ้าแถวสองแถวสามมาก็ได้อยู่แล้วไง เราไปลุ้นตัวหน้า ตัวหน้าตัวหลังด้วย เออมาอีกมาอีก หาแถวสองด้วย สอง อืม ได้อยู่ได้อยู่โอ้โหได้ถึงนี้เลยนะทำเป็นเล่น หืมแถวสอง โอ้ยได้อยู่เฮ้ยมาว่ะ มาว่ะโอเค โคตรหนัก โคตรหนักโอ้โหย อื้อหือซื้อ โอ้ย ไม่คิดว่าจะหนักขนาดนี้นะ เสีย90,000มา400,000อะ โอเคผมลองจัดอีกสัก หมายดูนะ ความจริงพอแล้วก็ได้นะแต่ผม อยากลองดูเพื่อมันมาจริงหรือเปล่าวันนี้ มันอาจจะมาไม้หนึ่ง อีกไม้หนึ่งมันโดดก็ยังโอเคนะถ้ามันมาขนาดนั้นนะ แถวสาม สาม โอเคยังได้ เฮ้ยสองด้วย อือหือ บ้านไปไหนหมดขอบ้านด้วยเออ เอ้ย อื้อหือ ยังได้มาปักนะ เฮ้ยรอบนี้บ้านไม่ค่อยมาว่ะ เฮ้ย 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 ว่าละรอบที่แล้วมัน ให้เราหนักแก เฮ้ย เฮ้ยโอเคผมกักไว้300,000แล้วกัน ได้อยู่มาขออีกไม้หนึ่ง กักไว้300,000แล้วแหละ ที่เหลือก็ แล้วแต่ดวงนะ เอ๊ะแถวสามไม่มา แถวสาม เออ โอเค เดี๋ยวไม่ได้นะ เออสามด้วย อืม โอ้โหย เออสาม อืม ขาดตอนนะขาดตอนนะ เออ เออ ไปอยู่ไหนสักไกลเนี่ย เผื่อได้นะ เนี่ยถ้ามาอยู่ตรงนี้นะได้ชมพูอีกอุ้ย สาม อือหืออือหือ เออ สองไม่มานะ อ๋อสงสัยมันจะมาแค่หมายแรกหมายเดียวอะ มาหนักเลย โอ้หนูว่ามันจะ มาอีกสักไม้ก็ยังดีนะ เสียดาย โอ้ถ้าพอตั้งแต่แรกก็ นิ่มๆแล้วโอ้โห ไม่น่าซื้อเลยแต่ก็โอเคนะบวกมาเยอะนะ บวกมาเยอะจัด โอเคครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับผมจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆก่อนใครนะไว้เจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบาย